สวัสดี 23,800 คน ใครได้ลอตเตอรี่แล้วบ้าง อุ้ยทำไมมันคือบ่เห็นคอมเมนต์วะ พ่อ แม่บ่เห็นคอมเมนต์ ต้องใช้เครื่องอ่านคอมเมนต์ โอ้โอเค ได้เห็นแล้วเนี่ยถ้าคอมเมนต์มันเยอะมันจะหลังจากแม่อะไรเมื่อคืน อะไรคะเจ้ามือไม่มีค่ะไม่มีเจ้ามือค่ะ ไม่มีค่ะเราซื้อแต่ลอตเตอรี่นะคะ เราไม่มีเจ้ามืออะไรเราไม่มีนะคะ เราให้ซื้อแต่ลอตเตอรี่ค่ะ โอ้ได้ลอตเตอรี่เลข4มา38ใบเลยเหรอคะ ได้เยอะจังเลย ได้เยอะจังเลยอย่าโป๊ะนะคะอย่าโป๊ะนะอย่าโป๊ะนะคนเยอะนะคะ ไม่ได้คนน้อยเหมือนเมื่อคืนนะคะ ใจเย็นนะคะก่อนพิมพ์นะคะ ห้างไหนเปิดแล้วบ้างคะ ห้างเปิดแล้วก็จับจ่ายใช้สอยกันได้เลยนะคะ ห้างไหนเปิดแล้วก็จับจ่ายใช้สอยกันได้เลย นะคะช่วยกันซื้อลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่เลข4ขายดีมาก พี่บอล <laughs> พี่บอลเรามาพิมพ์อยู่ในเพจ ก็ สวัสดีนะคะ ห้างปิดค่ะหยุดงานแย่จัง เป็นกำลังใจให้นะคะ ได้ลอตเตอรี่กันมาแล้วใช่ไหมคะซื้อลอตเตอรี่เก็บติดเอาไว้เลยนะทุกคน หวยใต้ดงหวยใต้ดินอะไรไม่มีนะคะ เจ้าองค์เจ้าอั้นอะไรไม่มีนะคะซื้อลอตเตอรี่ค่ะ ลอตเตอรี่เท่านั้น กูอยากรู้จะมีคนมาป่วนแบบเมื่อคืนไหม จะหลุดไหม อย่าหลุดนะคะ เป็นอย่างกูคือจับโทรศัพท์มาไล่ละก็ง่วงแหมมาที่นี่ง่วง อีกสักตัวไหมอ่ะ ได้ไปแล้วตัวหนึ่งอีกสักตัวไหมล่ะ มันจะหาลอตเตอรี่ได้ง่ายขึ้นเลยนะคิดถึงแม่ค่ะสวัสดีนะคะคุณสมหญิง อีกสักตัวไหมล่ะ เงา ห้างหนูปิด ไม่อย่าขำ สู้ๆนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ สี่กับอะไรดีนะ สี่กับอะไรดี สี่กับผัวน่าจะดีที่สุดค่ะ <laughs> ถ้าถามว่าสี่กับอะไรดีนะ แล้วก็สี่กับผัวน่าจะดีที่สุดนะการสี่กับผัวเป็นสี่ที่ดีที่สุด คิดถึงนะคะเสมอขอบคุณค่ะคิดถึงมากค่ะขอบคุณค่ะคิดถึงแม่ค่ะขอบคุณนะคะ คิดฮอดแล้วค่ะบ่ได้เว้ากัน คิดถึงมากขอบคุณค่ะ เราอยู่ค่ะแม่สีอะไรดี อย่าลืมนะคะเวลาไปซื้อลอตเตอรี่อย่าไปซื้อให้มันทั่วถึงกันนะคะอย่าพยายามอย่าไปซื้อร้านเดียว ร้านเดียวมันก็ไม่ได้กระจายความเสี่ยง เราต้องไปซื้อหลายๆร้าน ไปซื้อชั้นบนด้วยชั้นล่างด้วย นะคะ เวลาที่ <laughs> ได้แนวทางไปแล้วนะคะก็ไปซื้อชั้นบนด้วยซื้อชั้นล่างแล้วก็ ถ้าใครที่จะแบบขับรถไปจอดชั้นใต้ดินอะไรเงี้ยก็เดอะมอลล์โคราชอะค่ะชั้นใต้ดินเขาจะมีร้านขายลอตเตอรี่อยู่ก็ ไปซื้อที่ชั้นใต้ดินได้นะคะก็จะมีร้านขายลอตเตอรี่ร้านใหญ่มากเลยค่ะอยู่ที่นั่นร้านหนึ่ง หนึ่งก็เคยไปซื้อที่นั่นอยู่ นะคะ แต่การซื้อลอตเตอรี่เนี่ยหนึ่งแนะนำให้ซื้อหลายๆซื้อหลายๆเจ้านะคะ ซื้อลอตเตอรี่ซื้อหลายๆร้านนะคะเจ้าไม่ได้ <laughs> หลายๆร้านนะคะ เพราะว่ามันกระจายความเสี่ยง นะคะ แล้วก็จะได้เป็นการหมุนเวียนเศรษฐกิจนะคะให้มันคล่องตัวมากขึ้น นะ สวัสดีคุณบ้านแหนมสดสตอรี่ด้วยนะคะ เขาขายกันใบละ80ทั้งนั้นแหละค่ะ แต่ส่วนใหญ่หนึ่งก็จะเจอใบละ100แต่ถ้าซื้อ100ก็ซื้อที่ ชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างเพราะส่วนใหญ่ห้างมันจะมีหลายชั้นอยู่แล้วค่ะ เราก็เดินซื้อให้มันทั่วถึง แต่ เดินซื้อให้มันทั่วถึงมันก็ เขาก็จะได้แบบว่าคนขายแม่ของแม่ค้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะได้แบบว่า มีกำลังใจนะคะมีกำลังใจเพราะเราซื้อหลายๆร้านซื้อชั้นบนเราก็ซื้อชั้นล่างเราก็ซื้อเดินไปเจอชั้นใต้ดินเราก็ซื้อเพราะลอตเตอรี่ห้างมันก็จะมีลอตเตอรี่ขายแต่ชั้นใต้ดินเนี่ยเดอะมอลล์เนี่ยมีขายหลายร้านมากเลยนะคะ ลอตเตอรี่ชั้นใต้ดิน อีกสักตัวแล้วกันเนาะ จบเลยหาเลขกันดีกว่า